ที่ความสูง 1,450 เมตร ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ มีเพียงตัวเราเท่านั้น ที่จะเห็นความสุขของตัวเองอย่างแท้จริง หากคุณเดินทางข้ามมิติได้ คุณจะไปไหน นี่คือหมู่บ้านปางขอน จุดเริ่มต้นของวิถีชีวิต ชาวอาคาบนเทือกเขาขุนกรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย วัฒนธรรมการต้อนรับ วิถีชีวิตแบบชนเผ่า ที่ทำให้เรามีรอยยิ้ม ความสุข ท่ามกลางธรรมชาติโอบล้อมร่างกายเราไว้ เพื่อให้เราอยู่กับตัวเองในวันที่เราเหน็ดเหนื่อยจากโลกการแข่งขันของธุรกิจ เพื่อมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่มีผู้ดูแลใส่ใจให้เราได้หยุดพักชีวิต เพื่ออยู่กับธรรมชาติที่หาซื้อไม่ได้ แต่เราก็สามารถเดินทางมาหาความสุขที่นี่ได้ บนยอดดอยกอดรักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายความรักที่ชาวบ้านมีต่อแผ่นดินของพวกเขา กาแฟที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก คือกาแฟบ้านปางขอนที่มีความหนาวเย็นตลอดทั้งปี จึงทำให้เรามีความคิดที่จะอยู่กับตัวเองในรสชาติของกาแฟยามเช้า เมื่อเราหยุดคิดความวุ่นวายของโลก เราก็จะรู้ว่าความสุขที่เราตามหาก็คือเวลาที่เราได้หยุดคิดกับความวุ่นวายของโลกการแข่งขัน ฉันก็จะมีเวลาที่จะกลับมาแข่งขันกับเธอได้อีกครั้ง ความสุขนี้ก็สามารถทำได้ทุกคน
นี่นะครับ กาแฟนะครับ1 เม็ดเนี่ยจะสุกเนี่ยเราต้องใช้เวลาระยะเวลาดูแลเนี่ย1 ปี แล้วก็การเก็บเกี่ยวใช้เวลา6 เดือนเสร็จปุ๊บต้องบ่มไว้อีกประมาณ6 เดือนนะครับกว่าจะได้มาเป็นกาแฟเราให้ความรักกับต้นกาแฟทุกต้นนะครับเหมือนกับคนที่มาเที่ยวที่นี่นะครับ เราก็จะดูแลอย่างดีให้ครับ
ไม่อยากบอกว่าอันนี้คือ หมอก แต่มันคือเมฆฝนครับที่กำลังก่อตัวขึ้น มาที่เราครับ นี่คือเสียงสวรรค์ครับ ยินดีต้อนรับผู้ที่จะมาเยี่ยมเยือนยอดดอยกอดรักแห่งนี้ทุกท่านครับ และหวังว่า ท่านจะติดตามเรื่องราวของผู้ที่จะมาเยือนดินแดนแห่งความสุขแห่งนี้ กับพวกเรา ตอนต่อไปครับ